คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรหน่วยบนนะครับ มีดวงดาวหนึ่งดวงกำกับด้านบนนะ กดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขด้วยนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่หนึ่งกันยายนหกสี่ หนึ่งกันยายนหกสี่ สถิติเข้าต่อเนื่องนะครับ จากสิบสองงวดเป็นสิบสามงวดครับ ขออนุญาตเปลี่ยนตัวเลขนะครับ เป็นสิบสามงวด โอเคนะครับ อ่ะ เรามาดูวิธีการคำนวณกันเลยดีกว่านะครับ ว่าคำนวณยังไง ก็ค่อยไปกัน โอเค เข้าตั้งแต่หนึ่งกันยายนหกสี่ใช่ไหมครับ ที่ออกหนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งสี่ สี่เจ็ดห้า ส่วนตัวล่างออกเจ็ดเก้านะครับ เราใช้ในส่วนของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ บวกด้วยสองตัวล่าง เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าเป็นยี่สิบสามนะครับ คำนวณไปด้วยนะครับ ได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกศูนย์คงที่เป็นยี่สิบสามใส่สาม เรานำค่าหลังมาวางนะครับ สามบวกสี่คงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าคงที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสามคงที่เป็นห้า ได้สามเจ็ดสองห้า สามเจ็ดสองห้าครับ เรามาดูนะครับ สามเจ็ด สามเจ็ดสองห้า นะครับ เลขห้าครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ นะครับ อันนี้โฟกัสที่หลักหน่วยนะ ต่อมาครับ สิบหก กันยายน หกสี่ ครับ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม ห้า สอง ตัวล่าง เก้า ศูนย์ นะครับ สาม บวก เก้า เป็น สิบสอง สิบสอง บวก ศูนย์ เป็น สิบสอง ได้ประรวม สิบสอง สิบสอง บวก ศูนย์ คงที่เป็น สิบสอง ใส่ สอง สอง บวก สี่ คงที่เป็น หก หก บวก ห้า คงที่เป็น สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง หนึ่ง บวก สาม คงที่เป็น สี่ ได้ สอง หก หนึ่ง สี่ ครับ สอง หก หนึ่ง สี่ เรามาดูนะครับ หนึ่งตุลาคม หกสี่ ออก ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง ตัวละออก แปด สาม นะครับ เลข หนึ่ง ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วย รางวัลที่หนึ่ง โฟกัสที่หลักหน่วยก่อนนะ หนึ่งตุลาคม หกสี่ ครับ เจ็ด บวกด้วย แปด เป็น สิบห้า สิบห้าบวกสามเป็นสิบ อ่าเดี๋ยวกันนะ สิบห้าบวกสามโอเคสิบห้าบวกสามเป็นสิบแปดโอเคสิบแปด สิบแปดบวกศูนย์คงที่เป็นสิบแปดใส่แปดครับ แปดบวกสี่คงที่ครับเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกห้าคงที่เป็นเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกสามคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ได้แปดสองเจ็ดศูนย์นะครับแปดสองเจ็ดศูนย์ สิบหกตุลาคมหกสี่ออก สามแปดหก สามเจ็ดสอง สองตัวล่างสามแปดนะครับ เลขสองเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาสิบหกตุลาคมหกสี่ครับสามแปดหก สามเจ็ดสอง สองตัวล่างสามแปด เจ็ด บวกด้วยสามเป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปดได้ผลรวมสิบแปดแล้วนะ สิบแปดครับสิบแปดบวกศูนย์คงที่ก็เป็นสิบแปดใช่ไหมใส่แปดครับใส่ค่าหลัง แปดบวกสี่คงที่ครับแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองใส่สอง สองบวกห้าคงที่เป็นเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ด บวกสามคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ได้แปด ได้แปดสองเจ็ดศูนย์ครับแปดสองเจ็ดศูนย์เรามาดูหนึ่งพฤศจิกายนครับออก ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด สองตัวล่างออกเก้าห้านะครับ เลขเจ็ดครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด สองตัวล่างเก้าห้าครับเรามาดูนะครับ สามบวกเก้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ดได้ผลรวมสิบเจ็ดนะ สิบเจ็ดบวกศูนย์คงที่เป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ดครับ เจ็ดบวกสี่คงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกห้าคงที่เป็นหกใส่หก หกบวกสามคงที่เป็นเก้าได้เจ็ดหนึ่งหกเก้าครับเจ็ดหนึ่งหกเก้า หนึ่ง สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ครับออกศูนย์ สาม สอง เจ็ด หก หนึ่ง สองตัวล่างออกห้าเจ็ดครับ นะครับเรามาดูครับ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดครับ หกเอ้ยโทษทีหกบวกห้าชี้ผิดตัวหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบแปดได้ผลรวมสิบแปดครับ สิบแปดบวกศูนย์คงที่เป็นสิบแปดใส่แปด แปดบวกสี่คงที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกห้าคงที่เป็นเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกสามคงที่เป็นสิบได้แปดสองเจ็ดศูนย์ครับ แปดสองเจ็ดศูนย์ครับเรามาดูหนึ่งธันวาคมหกสี่ครับออกศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปด สองตัวล่างออกแปดสอง นะครับ เวลาท่านดูอ่ะท่านดูให้ตลอดทั้งคลิปนะต้องเชื่อด้วยตัวท่านเองด้วยและคำนวณไปด้วยนะครับ เลขแปดครับนี่เลขแปดเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งธันวาคมหกสี่ครับศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปด สองตัวละแปดสอง ห้าบวกแปด เป็นสิบสาม สิบสามบวกสองเป็นสิบห้าได้ผลรวมสิบห้าครับ สิบห้าบวกศูนย์คงที่เป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกสี่คงที่เป็นเก้า เก้าบวกห้าคงที่เป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสามคงที่เป็นเจ็ดได้ห้าเก้าสี่เจ็ดครับ ห้าเก้าสี่เจ็ด สิบหกธันวาคมหกสี่ครับ สิบหกธันวาคมหกสี่นะ ออกหกสามเก้าสองสามห้าสองตัวละออกแปดสาม เลขห้าครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกธันวาคมหกสี่ครับ สอง สาม บวกแปดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ครับ สิบสี่บวกศูนย์คงที่ก็เป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสี่คงที่เป็นแปดครับใส่แปด แปดบวกห้าคงที่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกสามคงที่เป็นหกได้สี่แปดสามหกครับ สี่แปดสามหก สามสิบธันวาคมหกสี่ละออกแปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปด สองตัวละออก สามหกนะครับหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือเลขอะไรเลขแปด นี่ครับเลขแปด เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สามสิบธันวาคมหกสี่ครับเรามาดู แปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปดสองตัวล่างสามหก นะครับ นี่นะครับเลขแปดเข้ามา หก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกห้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้าครับได้ผลรวมสิบห้านะ สิบห้าบวกศูนย์คงที่เป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกสี่คงที่เป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกห้าคงที่เป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสามคงที่เป็นเจ็ดได้ห้าเก้าสี่เจ็ดครับห้าเก้าสี่เจ็ด สิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับออกแปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้าสองตัวออกเก้าสอง นะครับ เลข เก้าครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับเรามาดู ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหกได้ผลรวมสิบหกนะ สิบหก สิบหกบวกศูนย์ล่ะ สิบหกบวกศูนย์ก็ได้สิบหกใส่หกครับ หกบวกสี่คงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกห้าคงที่ใส่ห้า ห้าบวกสามคงที่ละเป็นแปดใส่แปด ได้หกศูนย์ห้าแปด หกศูนย์ห้าแปดนะจงเชื่อในวิธีการคำนวณและเชื่อตัวท่านเองด้วยนะครับ อย่าให้ใครมาสรุปให้คุณเลย คุณ ผมว่าถ้าคุณสรุปเองคุณจะมั่นใจจากแหล่งที่มาของคุณเองมากกว่านะ เรามาดูหนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับ เก้าสี่สี่สามศูนย์แปด ส่วนตัวล่างสามศูนย์นะครับ ศูนย์ บวกสาม อ่ะเดี๋ยวเราดูก่อนอันนี้เลขแปดใช่ไหมลืมบอกเลยอ่ะเลขแปดเห็นไหมเข้ามาหลักหน่วยเราที่หนึ่ง หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับ เก้าสี่สี่สามศูนย์แปด ส่วนตัวล่างสามศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกศูนย์ได้สามได้ผลรวมเป็นสามนะ สาม บวกด้วยศูนย์คงที่เป็น สามใส่สามครับ สามบวก สี่คงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าคงที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสามคงที่เป็นแปดได้สามเจ็ด อ่ะเดี๋ยวกันนะ เอามาเอามา ศูนย์บวกอันนี้ได้สามนะสามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกสี่คงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าคงที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสามคงที่เป็นห้าได้สามเจ็ดสองห้า สามเจ็ดสองห้าเรามาดูสิบเจ็ดกุมภาพันธ์ครับสิบเจ็ดกุมภาพันธ์ออก ศูนย์เก้าแปด ศูนย์เก้าแปด ห้าเก้าเจ็ด สองตัวล่างออก ห้าเจ็ดครับเรามาดู เก้า หลักสิบ หลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะ บวกด้วยสองตัวล่าง เก้าบวกห้าเป็น เก้าบวกห้าเป็นสิบสอง อ่า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดล่ะ สิบสี่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เป็นยี่สิบเอ็ดใช่ไหมอ่ะ ทดไว้ก่อน ไปช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะฮะ เดี๋ยวรีบเดี๋ยวจะผิดมา เดี๋ยวจะไม่ดี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกศูนย์ ก็เป็นยี่สิบเอ็ดใช่ไหม ใส่เลขหนึ่งไว้ก่อน หนึ่งบวกสี่ หนึ่งบวกสี่ของที่เป็นห้า ห้า บวกห้าคงที่ ห้าบวกห้าเป็น ห้าบวกห้าเป็นสิบ ใส่ศูนย์ ศูนย์บวก อีกสามคงที่ครับ ศูนย์บวกสามได้สาม เออ จะยังคงเดินดีอยู่หรือเปล่านะ หนึ่งห้าศูนย์สาม หนึ่งกุมหนึ่งมีนาคมครับ หนึ่งมีนาคมหกห้าครับ ออกศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าสองตัวล่างออกศูนย์เจ็ดนะครับ เลขห้าครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับ หนึ่งมีนาคมครับ ศูนย์หกหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ห้าสองตัวล่างออกเก้าศูนย์ นะครับ เก้า อ่า ศูนย์บวกศูนย์ บวกด้วยเจ็ดได้ผลรวมเป็นเจ็ดปะครับ เจ็ด เจ็ดบวกศูนย์คงที่ครับ เจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดครับ เจ็ดบวกสี่คงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกห้าคงที่เป็นหก หกบวกสามคงที่ครับเป็นเก้าใส่เก้าครับ อ่ะได้ละออกเจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดสองตลออกศูนย์สามหลักหน่วยบนเลขเจ็ดใช่ไหมนี่เลขเจ็ดมาหลักหน่วยบน จริงนะครับ ต่อมาสิบหกมีนาคมหกห้าครับออกเจ็ดสามอ่าเจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดสองตลออกศูนย์สามนะครับ หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกสามเป็นเก้าได้ผลรวมเป็นเก้าเห็นไหมมันทดไว้เท่ากันไหม เก้านะเก้าบวกศูนย์ เก้าบวกศูนย์เป็นเก้าใส่เก้าครับ เป็นเก้า เก้าบวกสี่คงที่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกห้าเป็นแปดใส่แปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งครับ โอเคได้หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสูตรของหน่วยบนนะครับ มีดวงดาวหนึ่งดวงกำกับนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขได้เลยนะครับ สูตรนี้เข้าทั้งหมด สิบสามงวดติดครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ แบ่งปันแก่เพื่อนด้วย อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ